สวัสดีครับ Banana Movie ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวของเซนเซย่า Original World fanfic นะครับ และในคลิปนี้จะเป็นเรื่องราวของการกำเนิดภูษาแห่งความมืดนะครับ หรือชุดเซิร์ฟพิษนั่นเองสำหรับในคลิปนี้แอดมินขอแจ้งไว้ก่อนเลยนะครับว่าเป็นเรื่องราวของ fanfic version หรือ fan-made นั่นเองไม่เกี่ยวข้องกับต้นฉบับใดๆนะครับ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น และเรื่องราวในคลิปนี้จะเป็นเรื่องราวการกำเนิดของสามผู้ยิ่งใหญ่แห่งยมโลก ก่อนที่จะนำพาไปสู่การสร้างชุดเซอร์พิษแห่งความตาย เรื่องราวทั้งหมดนั้นจะมีที่มาที่ไปอย่างไร เรามาร่วมรับชมไปพร้อมๆกันได้เลยครับ แอดมินต้องขออธิบายนิดนึงนะครับว่า นี่คือเหตุการณ์หลังจากที่สงครามไททันนั้นสิ้นสุดลงแล้ว เทพเจ้าซูสได้แบ่งเขตการปกครอง ฮาเดสนั้นกลายเป็นผู้ปกครองยมโลก แต่สิ่งที่เขาอยากได้จริงๆ ก็คือดินแดนบนผืนพิภพนั่นเอง แต่ก่อนที่จะเริ่มแผนการบุกรุกโลก ฮาเดสต้องมาจัดการกับสิ่งหนึ่งก่อนนะครับ นั่นก็คือกำลาบผู้ปกครองดินแดนแห่งยมโลกดั้งเดิม ในดินแดนแห่งยมโลกดั้งเดิมถูกปกครองด้วยสามราชา ซึ่งราชาคนแรกนั้นก็คือราชาพญาครุฑการุดา ครอบครองดินแดนที่อยู่ทางตอนใต้สุดของยมโลก ซึ่งเป็นดินแดนแห่งวิญญาณบาป และเต็มไปด้วยพิษร้าย ส่วนราชาคนที่สองก็คือ ราชาแห่งกิฟฟินนั่นเอง ดินแดนแห่งหุนเขาและฟากฟ้า ซึ่งอยู่ตอนบนของขุมนรก คอยกลืนกินวิญญาณคนบาปที่จะหนีไปจากนรกแห่งนี้ และดินแดนสุดท้ายนะครับ ดินแดนแห่งนี้อยู่ตรงกลางของนรกภูมิ และที่แห่งนี้ก็คือดินแดนแห่งเพลิงโลกัน ซึ่งถูกปกครองโดยมังกรไวเวิร์น มังกรร้ายแห่งเพศภัย ดินแดนที่คอยลงทัณฑ์เหล่ามนุษย์และเทพเจ้า ผู้โลภมาก วิญญาณบาปจะถูกเผาด้วยไฟนรกโลกัน ถ้าเทพเจ้าฮาเดสจะขึ้นปกครองยมโลก และเป็นใหญ่ณดินแดนแห่งนี้ คงต้องจัดการกับเจ้าผู้ปกครองทั้งสามดินแดนก่อน และแล้วการเดินทางสร้างอาณาจักรยมโลกก็ได้เริ่มต้นขึ้น ก่อนหน้านี้ฮาเดสนั้นได้สำรวจอาณาจักรแห่งความมืดของตัวเอง และเขาได้สัมผัสถึงพลังงานอันป่าเถื่อน ที่ยังแตกแยกและดำรงอยู่จนถึงทุกวันนี้ แม้เขาจะเป็นผู้ปกครองสูงสุดของดินแดนแห่งนี้ แต่บางส่วนของยมโลกยังคงอยู่ภายใต้อำนาจของผู้ปกครองโบราณเหล่านี้ พวกมันทั้งหยิ่งยโสและทรนง และไม่ยอมสยบ สัตว์อสูรที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเพียงเงา แต่ตอนนี้กลับเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ปกครองดินแดนอันกว้างใหญ่ ฮาเดสนั้นต้องการจะรวมอำนาจทั้งหมดเอาไว้ในมือ เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับสงครามศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังจะอุบัติขึ้น และเพื่อแสดงให้เห็นถึงอำนาจที่แท้จริง เขาตัดสินใจแล้วว่า จะผูกมัดผู้ปกครองทั้งสามแห่งยมโลก และดึงพลังวิญญาณของพวกมันมาใส่ไว้ในชุดเกราะเซอร์พิษแต่มันคงไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะผู้ปกครองในแต่ละดินแดนนั้น มีพลังอำนาจเท่ากับเทพเจ้าองค์หนึ่ง และยิ่งยโสโดยไม่เคยถูกท้าทายมาก่อน จากการประเมินพลังของแต่ละดินแดนแล้วฮาเดสนั้นได้เลือกไปดินแดนแห่งพญาครุฑสีดำก่อนเมื่อฮาเดสนั้นเดินทางมาถึงดินแดนแห่งพญาครุฑสีดำ สถานที่ที่มีแต่ความมืดมิดและปกคลุมด้วยเงามืดตลอดเวลามีแต่เสียงปีกขนาดใหญ่ที่แหวกอากาศและสายฟ้าสีม่วงที่ฟาดฟันลงมาจากท้องฟ้า ดินแดนแห่งนี้ถูกปกครองโดยการูดาพญาครุฑสีดำผู้ยิ่งใหญ่ ร่างกายของมันนั้นใหญ่โตมากกว่าภูเขา ปีกของมันสามารถสร้างพายุหมุนที่สามารถฉีกกระชากวิญญาณให้กระจัดกระจายดวงตาของมันส่องประกายสีทองบ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่พลังอำนาจการูด้านั้นปรากฏตัวขึ้นจากท้องฟ้าอันมืดมิด ทันทีที่ฮาเดสนั้นก้าวสู่ดินแดนมันมองฮาเดสด้วยสายตาเหยียดหยาม เจ้าแห่งยมโลก เจ้ามันก็แค่มนุษย์ที่หาญกล้าเกินไป ดินแดนแห่งนี้จะไม่มีวันยอมสยบต่อใครทั้งนั้น การูด้านั้นกล่าวด้วยเสียงดังอึกทึกทำให้แผ่นดินนั้นสั่นไหวไปทั่ว ความหยิ่งยโสของเจ้าจะนำพาไปสู่การยอมจำนนการูด้า ฮาเดสนั้นตอบกลับอย่างไม่สะทกสะท้าน จงมอบพลังให้กับข้าเพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ที่ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าการต่อสู้บนฟากฟ้าจึงเริ่มต้นขึ้นการูด้านั้นพุ่งเข้าโจมตีด้วยความเร็วเหนือเสียงพร้อมทั้งใช้กรงเล็บและจะงอยปากจู่โจมอย่างไม่หยุดยั้งมันสามารถสร้างพายุสายฟ้าสีม่วงจำนวนมากมายนั้นฟาดใส่ฮาเดสแต่ฮาเดสนั้นใช้พลังแห่งความมืดเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและตอบโต้ด้วยพลังที่หนักหน่วงยิ่งกว่า การูด้าพยายามจะหลบเลี่ยงการโจมตีของฮาเดสปีกอันใหญ่โตที่เคยโบกสะบัดบนท้องฟ้าตอนนี้ปีกนั้นเริ่มจะอ่อนแรงพร้อมกับเสียงคำรามที่แผ่วลงเมื่อการูด้านั้นเริ่มอ่อนแรงลงฮาเดสก็ได้ใช้พลังสูงสุดอีกครั้งเขาได้สร้างโซ่ตรวนแห่งจิตวิญญาณสีดำทมิฬอมม่วงมันได้พุ่งเข้าผูกมัดการูด้าในอากาศแม้การูด้านั้นพยายามจะดิ้นรนอย่างเต็มแรงแต่ก็ไม่อาจจะพ้นพันธนาการนี้ไปได้ จงยอมจำนนซักการูด้าวิญญาณและร่างกายของเจ้าถูกหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับเซอร์พิษเพื่อรับใช้ข้า ฮาเดสกล่าวอย่างเด็ดขาด พลังงานสีดำอมม่วงนั้นไหลเข้าสู่ร่างกายของการูด้า ค่อยๆกลืนกินความหยิ่งทะนงและพลังของมันนั้นเมื่อต่อสู้ดิ้นรนสุดแรงร่างกายของการูด้านั้น สลายไปในอากาศทิ้งไว้เพียงแก่นแท้แห่งวิญญาณที่เปล่งประกายสีดำอมม่วง ฮาเดสนั้นได้หลอมรวมแก่นวิญญาณที่เข้ากับพลังงานที่เหลือ ก่อให้เกิดรูปร่างของชุดเกราะอันสง่างามขึ้นมา และลวดลายบนชุดเกราะของการูด้าก็คือพลังของเทพเจ้าฮาเดสที่ไหลเข้าไปเป็นตาประทับผนึกวิญญาณของการูด้าเอาไว้ในชุดเกราะแห่งนี้ และเมื่อจัดการกับการูด้าได้ฮาเดสนั้นก็เลือกที่จะเดินทางวกขึ้นเหนือโดยเว้นตอนกลางของยมโลกเอาไว้ เขานั้นเลือกที่จะไปจัดการกับราชาแห่งขุนเขาฟากฟ้าก็คือกิฟฟินนั่นเอง กิฟฟินนั้นคือผู้ที่เฝ้าระวังอันตรายอยู่เสมอ มันสัมผัสพลังคอสโมอันยิ่งใหญ่จากที่อันไกลแสนไกลได้ ทันทีที่การูด้านั้นพ่ายแพ้ กิฟฟินนั้นยิ่งต้องระวังตัวเองมากยิ่งขึ้น นี่คือดินแดนแห่งขุนเขาและฟากฟ้า ก็คือดินแดนที่มีภูเขาสีดำนั้นปกคลุมไปโดยรอบ กิฟฟินตามตำราที่อยู่บนโลกนั้น จัดว่าเป็นสัตว์ในตำนานที่มีร่างกายอันแข็งแรง ร่างกายของกิฟฟินนั้นคือสิงโต แต่ปีกและหัวนั้นเป็นพญานกอินทรี กิฟฟินเป็นผู้เฝ้าระวังที่แข็งแกร่งและดุดัน กรงเล็บของมันนั้นสามารถฉีกกระชากวิญญาณบาปและภูเขาให้แหลกสลายไปได้ เมื่อเทพเจ้าฮาเดสนั้นเหยียบเข้าดินแดนของมันนะครับ ดวงตาของมันก็จับจ้องมาที่ฮาเดสทันที จงฟังซะ เจ้าผู้บุกรุก เจ้าไม่มีสิทธิ์เข้ามายังดินแดนแห่งนี้ กิฟฟินนั้นร้องคำรามลั่น จงกลับไปซะ มิฉะนั้นเจ้าจะต้องพบกับความตาย ฮาเดสกลับหัวเราะเบาๆและพูดว่า ข้าน่ะคือเจ้าแห่งยมโลก ทุกตารางนิ้วของอาณาจักรนี้ มันคือของข้าทั้งหมดกิฟฟิน ฮาเดสตอบกลับอย่างเยือกเย็น พลังของเจ้าถูกใช้เพื่อปกป้องอาณาจักรของข้าเท่านั้น แต่พูดยังไม่ทันจบนะครับ กิฟฟินนั้นได้พุ่งโจมตีลงมาจากฟากฟ้าด้วยความเร็วอย่างเหลือเชื่อ และใช้กรงเล็บอันแหลมคมพุ่งเข้าใส่ฮาเดสพร้อมทั้งกระพือปีกสร้างพายุหมุน การโจมตีในครั้งนี้บวกพลังของวายุนะครับ สามารถพัดพาให้ภูเขานั้นสลายไปได้ แต่ฮาเดสนั้นก็สามารถตอบโต้ด้วยพลังแห่งความมืด เขาสร้างคลื่นพลังงานที่ยิ่งใหญ่กว่า และสะท้อนการโจมตีของกิฟฟินกลับไปได้ กิฟฟินนั้นพยายามเต็มที่ แต่มันก็ไม่สามารถต้านทานพลังของฮาเดสได้ ร่างกายของมันนั้นเริ่มมีบาดแผล ขนที่เคยสง่างามเริ่มร่วงหล่น และเสียงคำรามก็เริ่มอ่อนแรงลง เมื่อกิฟฟินนั้นอ่อนแรงลงนะครับ ฮาเดสก็ได้ใช้พลังสุดท้ายของเขาอีกครั้ง สร้างโซ่ตรวนวิญญาณที่มีสีดำอมม่วง สีดำอันน่ารังเกียจของฮาเดสพุ่งเข้าไปผูกมัดกิฟฟิน แม้แต่กิฟฟินนั้นก็ไม่สามารถจะดิ้นรนได้อย่างเต็มที่ โซ่ตรวนแห่งความมืดได้ฉุดรั้งวิญญาณของกิฟฟินเอาไว้ จงยอมจำนนซะกิฟฟิน วิญญาณและร่างกายของเจ้าจะถูกหลอมรวมเป็นเสือพิษเพื่อรับใช้ข้า และเพื่อปกป้องอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ของข้าฮาเดสกล่าวอย่างเด็ดขาด พลังงานสีดำอมม่วงไหลเข้าสู่ร่างของกิฟฟินและค่อยๆกลืนกินความดุร้ายและพลังของมันกิฟฟินนั้นต้องยอมสยบและเข้าสวามิภักดิ์ด้วยพลังที่ด้อยกว่า ร่างกายของกิฟฟินนั้นค่อยๆสลายไปในอากาศทิ้งไว้เพียงแก่นแท้แห่งพลังวิญญาณที่เป็นประกายสีดำอมม่วงฮาเดสนั้นได้ใช้แก่นแท้แห่งพลังวิญญาณหลอมรวมเข้ากับพลังที่เหลือทำให้เกิดชุดเกราะรูปทรงที่น่าเกรงขามขึ้นมาอีกครั้งพลังของฮาเดสนั้นได้ไหลเข้าไปในชุดเกราะและสร้างเป็นลวดลายแห่งตาผนึกวิญญาณขึ้นมา และในที่สุดนะครับฮาเดสนั้นก็สามารถกำราบสองราชาอาสูรได้จนสำเร็จ และดินแดนสุดท้ายนะครับที่ฮาเดสนั้นจะเข้าปะทะด้วยก็คือดินแดนแห่งพญามังกรไฟโลกันไวเวิร์นนั่นเอง และในดินแดนแห่งนี้จะเต็มไปด้วยเปลวไฟนรกที่ลุกโชนตลอดเวลาและเสียงคำรามก้องของมังกรไฟโลกันเสียงคำรามแห่งมังกรนั้นดังทั่วขุนเขา ในใจกลางของดินแดนแห่งนี้ก็คือที่พำนักของไวเวิร์นมังกรปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งยมโลกซึ่งมีร่างกายที่ถูกห่อหุ้มด้วยกระดูกสีดำสนิทและมีปีกขนาดมหึมาที่สามารถสร้างพายุเพลิงนรกได้เพียงแค่กระพือปีกเท่านั้นดวงตาของมันแดงก่ำด้วยความบ้าคลั่งและหยิ่งยโส เมื่อมาถึงดินแดนแห่งนี้ฮาเดสนั้นได้เดินเข้าสู่ดินแดนด้วยความสงบ ทุกก้าวที่เขาย่างเดินก็สามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งหุบเขาได้ ไวเวิร์นนั้นสัมผัสได้ทันทีนะครับถึงคอสโมอันยิ่งใหญ่ของผู้มาเยือน พลังอำนาจที่เหนือล้ำกว่ามันคำรามอย่างกึกก้องและพ่นลำแสงเพลิงนรกใส่ฮาเดสทันที พร้อมกับเสียงคำรามลั่น บังอาจนักเจ้ามนุษย์ที่อ้างตัวเป็นเจ้าแห่งข้าไวเวิร์นนั้นคำรามดังสนั่นเลยนะครับ ส่วนฮาเดสนั้นได้พูดขึ้นมาว่า ข้าคือฮาเดส เจ้านรกที่แท้จริงเจ้าคืออสูรผู้หนึ่งที่ต้องสยบต่ออำนาจของข้า ฮาเดสนั้นตอบกลับด้วยน้ำเสียงอันเยือกเย็นและทรงพลังอย่างยิ่งการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นอย่างรุนแรงไวเวิร์นพุ่งเข้าโจมตีด้วยกรงเล็บอันแหลมคมและฟันที่แข็งแกร่งพร้อมทั้งใช้ปีกขนาดใหญ่สร้างแรงลมที่สามารถฉีกกระชากภูเขาให้แหลกสลายไปได้ ฮาเดสนั้นตอบโต้กลับด้วยพลังแห่งความมืด เขาสร้างพลังงานสีดำอมม่วงที่สามารถดูดกลืนพลังของทุกสรรพสิ่งได้ แม้แต่พลังของไวเวิร์นก็ไม่เว้น ถึงไวเวิร์นนั้นพยายามโจมตีหลายต่อหลายครั้งนะครับก็ไม่สามารถจะทำอะไรฮาเดสได้เลย จนพลังของไวเวิร์นนั้นชักเริ่มจะอ่อนแรงลง แต่ไวเวิร์นก็ยังไม่ยอมสยบแค่นี้นะครับมันได้เผาผลาญพลังงานชีวิตของตัวเองและเร่งเหลาคอสโมให้สูงขึ้นทางด้านฮาเดสเองก็ยังแปลกใจนะครับว่า ปกติแล้วพวกมันน่าจะมีแต่พละกำลังนี่นาไม่น่าจะมีการเข้าถึงคอสโมได้ แต่ฮาเดสนั้นมองออกนะครับว่าคอสโมที่ไวเวิร์นนั้นเข้าถึงนั้นได้เผาผลาญไปด้วยพลังงานแห่งชีวิตในตอนนี้ไวเวิร์นนั้นพร้อมแล้วนะครับที่จะปล่อยพลังไฟอันรุนแรงพลังไฟที่จะเผาผลาญโลกมนุษย์นั้นให้กลายเป็นเถ้าถ่านเมื่อเห็นดังนั้นฮาเดสนั้นได้ถูกใจในพลังของไวเวิร์นมากเลยนะครับ เขาจึงได้เปลี่ยนแผนทันทีพลังสีดำอมม่วงของฮาเดสนั้นได้ขยายไปรอบตัวไวเวิร์นแทนที่จะบังคับให้ไวเวิร์นนั้นสวามิภักดิ์ด้วยความจำยอม เขากลับเลือกวิธีการเจรจา จงยอมจำนนซะเถอะไวเวิร์น ท่านราชามังกรผู้ยิ่งใหญ่ จงเป็นพลังให้กับข้าเพื่อจะไปเผาผลาญทำลายล้างโลกมนุษย์ให้สิ้นซาก และจะพาความตายนิรันดร์มาสู่เหล่ามวลมนุษย์ผู้โง่เขลาในตอนนี้นะครับพลังชีวิตของไวเวิร์นนั้นก็เหลือน้อยเต็มทีแล้วเมื่อมองความตั้งใจจริงของเจ้านรกฮาเดสในตอนนั้นมังกรไวเวิร์นนั้นก็หัวเราะลั่น เอาสิ เจ้านายแห่งข้าพวกเราจะพามนุษย์ผู้โง่เขลา ไปสู่ความตายชั่วนิรันดร์และข้าจะเผาผลาญเหล่าดวงวิญญาณที่อยู่บนโลกมนุษย์ให้หมดสิ้นโดยเพลิงโลกันของข้าเมื่อไวเวิร์นนั้นพูดจบนะครับกระดูกขาของไวเวิร์นนั้นก็เริ่มร้าวฮาเดสเห็นดังนั้นก็ได้ปลดปล่อยพลังงานสูงสุดพร้อมกับห่วงโซ่แห่งวิญญาณสีม่วงดำ พุ่งเข้าพันธนาการร่างของไวเวิร์นเอาไว้อย่างหนาแน่นและดูดซับพลังงานชีวิต วิญญาณของมันนั้นได้เข้าไปสู่ร่างกายของฮาเดสแล้ว พลังมังกรโลกันนะครับได้หลอมรวมไปกับพลังวิญญาณของเจ้านรกฮาเดส ร่างกายของไวเวิร์นนั้นได้แตกสลายออกไปนะครับทิ้งไว้เพียงจิตวิญญาณสีดำอมม่วง ฮาเดสนั้นได้ใช้พลังงานของตนหลอมรวมแก่นวิญญาณนั้นหลอมรวมเข้ากับพลังงานและเศษร่างกายชิ้นส่วนของไวเวิร์นที่ยังสลายไปไม่หมด ก่อให้เกิดเกราะที่น่าเกรงขามขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ และชุดเกราะนั้นได้เกิดลวดลายแห่งตาประทับของผนึกฮาเดส ฮาเดสนั้นได้พูดทิ้งท้ายเอาไว้ว่า ผนึกแห่งนี้ไม่ใช่ผนึกแห่งการจองจำแต่มันคือผนึกแห่งคำสัญญาของข้าราชามังกรนรกโลกัน ในตอนนี้เจ้านรกฮาเดสนะครับได้ยืนอยู่ท่ามกลางดินแดนทั้งสามที่ถูกพิชิตได้ ดวงตาของเขานั้นส่องประกายแห่งชัยชนะ เขามองไปยังชุดเซอร์พิษที่ก่อกำเนิดขึ้นมาจากราชาทั้งสาม เจ้านรกในตอนนี้มีต้นทุนพอที่จะต่อสู้กับแซงโทรี่แล้ว เขาได้ตะโกนออกมาว่า บัดนี้ยมโลกได้รวมเป็นหนึ่งเดียว ภายใต้การปกครองของข้า ฮาเดสนั้นได้กล่าวด้วยเสียงอันเอกทึกกึกก้อง พลังของพวกเจ้าจะถูกใช้เพื่อนำชัยชนะมาสู่สงครามศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังจะมาถึง และนี่คือเรื่องราวของเซนเซย่า Original World fanfic นะครับ ตอนกำเนิดสามผู้ยิ่งใหญ่แห่งยมโลก และในคลิปถัดไปนะครับ จะเป็นเรื่องราวของการสร้างชุดเกราะแห่งความมืดมิด หรือภูษาแห่งความมืดนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ทีแรกแอดมินคิดว่าจะทำรวมเป็นคลิปเดียวกันเลยครับ แต่ดูเหมือนว่าจะยาวไปหน่อย เดี๋ยวขอแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งดีกว่าครับ ขอย้ำอีกนิดหนึ่งนะครับ ในเซนเซย่า Original World fanfic นะครับ จะเป็นเรื่องราวของ fan-made นะครับ ซึ่งไม่เกี่ยวข้องใดๆกับต้นฉบับเลยนะครับ ฟังเพื่อความบันเทิงกันเท่านั้นนะครับ และก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณครับ